โจทย์ข้อที่2นะครับในหน้า 111 เป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาณการนำเข้าน้ำมันดิบในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2561 นะครับเรานำเข้ามาจาก 2 ประเทศนะ จากสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์กับซาอุดิอาระเบียนะครับเราจะเห็นว่า ในแผนภูมิแท่งที่เขาให้มานะครับจะมีกราฟแท่งอยู่ 2 สีในแต่ละเดือนนั่นก็คือ 2 ประเทศนะครับซึ่งจะมีการกำหนดตัวเลขเอาไว้ข้างบนด้วยว่ามีการนำเข้าทั้งหมดด้วยปริมาณกี่ล้านลิตร ทีนี้คำถามอยู่ตรงข้างล่างนี้ครับว่า ถ้าเดือนสิงหาน้ำมันดิบราคาเฉลี่ยลิตรละ 15.50 บาทก็คือ 15 บาท 50 สตางค์เนาะ ประเทศไทยจ่ายค่าน้ำมันดิบให้กับ 2 ประเทศนี้ทั้งหมด เท่าใด กราฟแท่งให้มาทั้งหมดอยู่ 4 เดือนนะครับในปี 2561 แต่ว่าเขาถามแค่เดือนสิงหาฉะนั้น เราจะใช้ 2 แท่งเนี่ยนะครับในการคิดก็คือ 2 แท่งในเดือนสิงหาเท่านั้นเองนะครับในการหาคำตอบ นะครับ คำถามคือจะต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนว่า เราซื้อน้ำมันเท่ากับเท่าไหร่ในเดือนสิงหาฉะนั้นวิธีคิดนะครับข้อที่ 1 เราจะต้องหาให้ได้ก่อนนะครับว่า เราซื้อน้ำมันในเดือนสิงหาเท่ากับเท่าไหร่นะครับในเดือนสิงหาเราซื้อมาจาก 2 ประเทศนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็ซาอุดิอาระเบียฉะนั้นเราจะเอาการซื้อจากทั้ง2ประเทศนี้มารวมกันนะครับฉะนั้นเราก็จะได้ 17,866 บวกกับ 16,132 นะครับบวกกันนะครับได้คำตอบมาเท่ากับ 33,998 หน่วยเป็นล้านลิตรนะครับ เพราะว่าปริมาณกำหนดว่าเป็นล้านลิตรนะ เขียนให้อยู่ในรูปของล้านลิตรเลยก็ได้นะครับ ก็จะได้ศูนย์ออกมาทั้งหมด อีก 6 ตัวเนาะหน่วยเป็นลิตรเลยนะครับ ทีนี้ เราจะต้องคิดต่อนะครับว่าเราจะต้องจ่ายเงินเท่ากับเท่าไหร่เรารู้แล้วว่าเดือนสิงหาซื้อมาเท่ากับ 33,998 นะครับ ทีนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะขั้นตอนที่2นะครับเราจะต้องเอาปริมาณไปคูณกับราคานะครับปริมาณที่เป็นลิตรนะครับคูณกับราคาที่เป็นลิตรราคาที่เป็นลิตรอยู่ที่ 15.50 นะครับ ฉะนั้นเราจะเอา 33,998 ล้านเนี่ยนะครับลิตรนะครับไปคูณกับ 15.50 บาท จะได้ราคาเป็นราคาที่เราจะต้องจ่ายออกไปในเดือนสิงหาคม นะครับสังเกตแท่งเดือนอื่นไม่เกี่ยวเนาะเอามา2แท่งมาบวกกันนะครับในเดือนสิงหานะครับ แล้วมาคูณด้วย 15.50 ดังนั้นประเทศไทยก็ต้องจ่ายเงินไปตามราคาที่ผลคูณออกมาตามนี้เลยครับ